อ้าวทีนทำอะไร
เปลี่ยนยางครับ
เปลี่ยนยาง ใส่ยางไหนนี่ ฮะ
ยางนี่ไง
ปาติโท มีเงินจ่ายไหมนี่ ฮะ ปาด ช่างทีนนะครับ จัดแล้วนะครับยางลายตุ๊กแกนะครับ โอ้ อันนี้เบอร์ห้าสิบทับร้อยสิบเจ็ด
ปล่อยมาปล่อยมาเลย
ไม่ลงนี่
ไม่
เอาอะไรลงดีๆ
นี่เอานี่ลงเอา
หัวเทียนอะไรครับ
ผู้สาใส่ไว้
เอาเอาถลอกนะถลอกนะ ถลอกนะ อ่า ถลอกนะ โอ้รถไม่เคยล้างเลยนะทีนะ ได้ยัง เออโอ้ช่างตาเนี่ย มันไม่ใช่หรอกมันอย่างนั้นแหละทำให้แต่มันเสร็จเสร็จในแต่ละวันน่ะ ตาลเป็นอย่างนั้นแหละทำงานทำไม่เรียบร้อยเลย อ้าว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 ถลอกนะถลอกนะ ไอ้ยะ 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 เอิญเอิญ อ่าคอยลุ้นนะครับ เฮ้ยเอาเอาถลอกนะถลอกนะ จึ๊บฮึบ ไอ้เยอะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูยางต่อนะครับ นี่ ลายตุ๊กแกนะฮะ หนึบหนับเกาะถนนเป็นเยี่ยม อ่า
พอดียางโลนึง
ยางโล้นพอดีเลยช่างทีนจ่ายตังมาด้วยนะ
พอดียางหลังโลนอ่ะ
ทีน
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
เอาเส้นละสี่ร้อยแปดสิบเนาะ เออ จ่ายตังค์ด้วยนะ แหมดีนะที่มาเห็นเหตุการณ์พอดี ไม่งั้นนี่ เล่นขโมย ใส่เลย หน้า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  โอ้ ช่างทีนเนี่ยไม่ไหวเลย อ่ะมาสัมภาษณ์ทางนี้ก่อนนะครับ โอ้ยทางนี้ไอ้กับเวฟร้อยยี่สิบห้าเอสหัวเถิกนะฮะ ลูกห้าเจ็ดใช่ไหมตูม
ครับผม
นี่ช่างตูมโมดิฟายนะฮะกับช่างมอส วันนี้ช่างตูมกับช่างมอสนะฮะ จากรถซากอันนี้จากรถซาก มาเป็นรถซิ่ง
กูขายต่อมึงแล้วนะโลนี้ สองร้อย
เอ้ยมันตลก
ก็เอาเงินเอา
ฮะมาดูก่อน
เอาโลไป
ทีนี้ อันนี้จะจ่ายสดเลยใช่ไหมนี่ ให้ช่างทีน
เซ็นครับ
โอ้ดูเขานั่งงัดยางนี่เขานั่งงัดยางรถเขาดิ รถเจ้าของทำไงก็ได้เนาะ โอ้ช่างตาลประณีต ช่างตาลประณีตให้นะครับ
ห้ามถลก
ห้ามทะเลาะนะครับ
เดี๋ยวเสียสองร้อย
เสียอยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ย่าง
ขายต่อแล้วเสียแล้ว
ให้ให้สุดบาคาร่าก่อน
เอ๊ะ
ทีนรถคันนี้เหมือนกับวาวยันหน่อยนะ เวลาขี่แล้วมันดับนะ เวลาผ่อนแล้วมันดับนะ
ให้ยืม
สำหรับรถคนไฟแรง
ไอ้ยะ
เราเราไม่ยากเราไม่กล้าเดี๋ยวกูฟังก่อนเดี๋ยวก่อนเราไม่กล้ากูฟังก่อน เราไม่ยากกูฟัง เอ๊ะถ้า
vee rubber
ยืนตรงด้วยไอ้เหี้ยยืนตรง ภาษาราบูไทยไทยทุกส่วนอยู่ลงคงไว้ได้ทั่ว
vee rubber
มันยังไม่จบ ว่าเรียนจบแบบเนี้ยกูสู้เรียนดีกว่า เราไม่ดูหรอก
ยางใน แกะดีๆนะครับยางในนะช่างทีนและยางนอกยางในคู่นี้บริจาคไหมนี่
บริจาคครับ
บริจาคให้น้องๆไหมนี่ ยางตัวนี้มันมียางในมาด้วยนะใส่แล้วก็จ่ายเงินด้วยนะห้ามเซ็นนะ ห้ามเซ็นนะจ่ายด้วยนะ
ตั้งเอาเหล็กนั้นยางห้าเหล็ก
ช่างทีน เผลอไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวก็ขอบล้อเปลี่ยนสีเดี๋ยวก็ยางนอกยางในใหม่เดี๋ยวก็สเตอร์เดี๋ยวก็โซ่ เผลอไม่ได้เลยอะไรในร้านหาย วันนั้นก็ วาย เอส เอส นี่
จีซ่า
อืม อืม
เนาะเหลือให้หนึ่งอันงาน
อย่างงัดโดนยางในผมนะ
ผมจะให้คุณเปลี่ยน
ถ้าโดนเสียสองร้อย
อ้าว ผมอยู่ตรงไหน
อันนี้ลายตุ๊กแกไม่ใช่ลายซาตานหรือเปล่าไหนดูนี่ลายอะไร เอออันนี้ลายเฮ้ยใช่ไหมซาตานไหม เดี๋ยวดูก่อนอันนี้ซาตานวันนี้ซาตานดิ ใช่ไหม
ไม่รู้
อ่ะถอดมาดูลายตุ๊กแกนั่นแหละ
เพราะมันเป็นรูปตุ๊กแก
ใช่แล้ว อืม
เก่งเหมือนกันนะนี่
เนื้อยางมันดีมากเลยอ่ะตาล อันนี้มิชลิน อันนี้ตอนนั้นก็ขโมยใส่ใช่ไหม
ได้
ใช่
ตอนนั้นก็ขโมยใส่
อืมเก่งกันนะเนี่ย
ห้าร้อยเท่าไหร่เนี่ยมิชลินเนี่ย ห้าร้อยสิบ
ห้าร้อยแปดสิบ
ฮะ
ห้าร้อยแปดสิบ
อ่ะ มิชลินแข็งเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ยมิชลิน มิชลินโคตรแข็งอยู่แล้ว อ่าไว้ดีๆ อืม